คันนี้ขับรถลุยน้ำนะครับ จานก็เลย จานคดไปครึ่งจานนะครับ ถ้าเบรกจับแค่ครึ่งเดียวนะครับ เวลาจะล้างรถอะไรก็ต้องจอดให้รถเย็นก่อนนะครับ สักครึ่งชั่วโมงนะครับ ค่อยล้างถ้า จอดปุ๊บแล้วน้ำฉีดเลยก็จานคดได้ ทีลูกค้าเจียไป3 วันครับ วันที่3บอกอีกข้างนึงไม่หาย ปรากฏว่าหมาฉี่นะครับ ดียังไม่ไปล้างรถหมาฉี่ใส่ล้อแม็กเหลืองเหลืองเข้ามาที่จานเบรกคดตรงนั้นเลยครับ คดข้างไอ้ที่หมาฉี่นะครับ บางทีเราวิ่งมาร้อนหมาฉี่ใส่พอดีจานก็คดนะ